วันนี้มาแจกเหรียญทิปกันอีกแล้วนะครับ ตัวนี้พุ่งตรงรับโคตรง่ายฮะ ตัวนี้เป็น Binance X Trust Wallet นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจริงนะฮะแน่นอนแค่ไหนนะครับ แต่วันนี้วันเดียวผมรับไปนะ ให้ทุกคนดูนี่ฮะ รับไปได้ประมาณ 163 นะ ตีเป็นเงินไทยเนี่ย 4,300 เลยเหรอ นะฮะก็ลองไปรับกันดูนะฮะทิ้งลิงก์เริ่มไว้ใต้คลิปนะครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นกดไปที่ Telegram นะครับ แล้วก็เริ่ม start ได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่รอนานมากๆแล้วข้อความยังไม่ขึ้นหลังจาก start นะครับ ให้มาที่ข้อ 2 นะครับ แล้วกดที่คำว่า Trust Wallet นะครับ จะขึ้นหน้าตาข้อความแบบนี้นะครับ ให้เรากดไปที่ AirDrop ตรงนี้ครับ สีฟ้าตรงนี้เนี่ยปึ๊บกดเข้าไปครับ จากนั้นเนี่ยให้เราจอยกรุ๊ปนะครับพอเราจอยเสร็จแล้วเรากดกลับมาฮะ แล้วก็กดจอยเรียบร้อยนะครับผมด้านล่างนะครับผมก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับเขาก็จะให้จอยกรุ๊ปอีกนะครับ เราก็กดเข้าไป ปึ๊บแล้วก็จอยกรุ๊ปครับ แล้วก็กลับมา แล้วก็กดจอยเรียบร้อยฮะ ถ้าเราไม่เข้าไปจอยกรุ๊ปมันผ่านไม่ได้นะครับ มันก็จะเด้งข้อความเดิมซ้ำๆตรงนี้นะครับเขาก็บอกว่าเรียบร้อยแล้วฮะแม่งง่ายมากครับผมเขาบอกว่าจะมีการแจก AirDrop เนี่ย TWT สูงถึงนะครับ 10 ล้านเหรียญแล้วดูเหรียญหนึ่งเนี่ยโอ้โหมูลค่าประมาณ 25-26 บาท คิดดูนะฮะ ตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็เขาบอกจะจ่ายในวันที่ 15 นะครับ ก็สิ่งที่เราขาดไม่ได้นะครับ step ที่ 1 เราก็ต้องมีแอป Trust Wallet ก่อน คิวเชื่อว่าทุกคนมีอยู่แล้วเนาะ ต่อมานะครับ ให้เราคลิกอันที่ 2 อีกครั้งหนึ่งครับ ตรงนี้เนี่ยให้เรากดตรงนี้ครับ Send and Change Wallet นะครับผม เขาก็จะบอกว่าให้เราใส่ Address นะของเหรียญ TWT เนี่ยมาให้เขานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปใส่กันนะครับ เราก็ไปที่ Trust Wallet นะครับผม จากนั้นเนี่ยเราก็ไปที่ 3 ขีดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างสุดเหมือนเดิมฮะปึ๊บหาคำว่า add token ครับ กดเข้าไปฮะ จากนั้นนะครับเปลี่ยน network นะครับเป็น Binance Smart Chain นะครับผม จากนั้นเนี่ย contract ตัวเนี้ยเดี๋ยวคิวจะทิ้งไว้ใน description หรือใต้คลิปวิดีโอนะครับ โอเคครับ เราก็เพจไปฮะ ปึ๊บก็จะขึ้นชื่อมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ done ไปได้เลย ถ้าเราไม่เพิ่มนะครับ แม้ว่าเขาจะแจกเหรียญแล้วเราก็จะไม่เห็นนะครับผม จากนั้นเนี่ยให้เรากดคำว่า receive นะครับ แล้วก็กดสำเนาฮะ เช็คเลขให้ดีๆนะครับผมอ่ะจากนั้นนะครับเราก็ไปที่หน้า Telegram เราเหมือนเดิมครับ จากนั้นเนี่ยเราก็วางให้เขาครับผมปึ๊บเรียบร้อย กดส่งครับปึ๊บอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมรอสักแป๊บโอเคครับกว่าจะได้นะครับบอทล่มนะฮะจากนั้นนะครับเราก็แนบกระเป๋าไปขึ้นนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับเรากด back ไปได้เลยนะครับ แสดงว่าเราใส่กระเป๋าเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะ ตรงนี้เนี่ยเราก็เสร็จแล้วนะครับ ผมทำแค่นี้เองนะครับ เราก็สามารถเช็คเหรียญเราได้นะครับที่ My Account นะครับผมนะครับผมตอนนี้ผมก็มีแล้วนะครับ100 TWT นั่นเองนะครับผมเราสามารถมากดรับเพิ่มได้ในทุกๆวันเลยนะกด back กลับไปก่อนแล้วก็ claim daily นะครับผมนี่นะครับเห็นไหมผมก็ได้เพิ่มมาแล้วนะครับอีก 96 นะครับแล้วก็กด My Account เห็นไหมเราก็ได้เพิ่มมาแล้วนะครับผมกดได้ทุกวันใน Claim Daily เนี่ยนะครับแล้วเราก็สามารถเอาลิงก์ Reference เนี่ยแชร์ให้กับเพื่อนเราต่อได้นะครับผมเพื่อรับเหรียญเพิ่มครับ